ครับคลิปนี้พามาดูสวนมะพร้าวนะครับ อายุ 4 เดือนนะครับ จากที่ปลูกไปขนาดต้นหางปลาทูนะครับ ว่าตอนขนาดจะเป็นยังไงบ้างโตขนาดไหนแล้วนะครับ 4 เดือน ครับแปลงนี้ให้ปุ๋ยไปแล้วประมาณ 2 ครั้งนะครับ ต้นก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากนะครับสำหรับคนที่ติดตามคลิปแรกจะเห็นนะครับ ว่า ปลูกไปเนี่ยต้นเนี่ยเพิ่งจะเป็นหางปลาทูใบประมาณสักคืบเดียวเองครับ ไม่ถึงคืบด้วยที่แตกออกมาจากลูกนะครับ ตอนนี้ก็ไปเยอะแล้วครับ โตขึ้นเยอะละ สูงขึ้นก็ประมาณสัก 2 ฟุตแล้วนะครับ บางต้น ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับเขามีเวลาว่างสำหรับแปลงนี้เลย แตกยอดขึ้นมาขนาดเริ่มใหญ่ขึ้นมากแล้วนะครับเดี๋ยวดู ใหญ่แล้วครับ ช่วงนี้บำรุงต้นบำรุงใบไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ปลูกใหม่นะครับต้นแรกๆในฤดูแล้งก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับ สำคัญที่น้ำอย่างเดียว รดน้ำเป็นประจำนะครับ 3 วันถึง 4 วันรด 1 ครั้งนะครับ พอช่วงหน้าแล้งมันอากาศมันแห้งนะครับ มะพร้าวเราจะได้ไปดี เดี๋ยวพอฝนลงก็ ใส่ปุ๋ยใส่ขี้ไก่นะครับ มะพร้าวจะโตต่อเนื่องนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูต้นที่ด้วงเข้าทำลาย กัดยอดนะครับ แต่ว่าแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้ว เริ่มมีแตกขึ้นมาแล้ว ตอนนี้กำลังรักษาอยู่ โดยรวมก็โตเสมอกันนะครับ ให้ดูภาพรวม ต้นหญ้านี่ผมจะไม่ได้ฉีดยานะครับ อาศัยว่าถ้าเกิดยาวมากก็จะตัดเอา ช่วงหน้าแล้งก็จะเอาไว้ก่อนครับ ให้ไว้เป็นคุมดินครับ ทำให้ความชุ่มชื้นกับต้นมะพร้าวของเรา แปลงนี้ 240 ต้นนะครับ เป็นพันธุ์มะพร้าวพันธุ์ตุจิบ้านแพ้วนะครับ เปิดน้ำละ กับใบล่างเหลืองๆบ้างไม่ต้องไปตกใจครับพอดีของผมนี่มัน เป็นช่วงเพิ่งผ่านหน้าฝนมาที่นี่ฝนชุกครับปีนี้น้ำก็ ผมกะเก็บน้ำไว้เยอะเกินไปมันก็เลยทำให้มันแฉะขึ้นมาถึงต้น ต้นก็จะออกเหลืองนิดนึงครับ ก็เริ่มที่จะดีขึ้นแล้ว บุ้งเยอะมากครับ ไม่เป็นไรหน้าแล้งเอาไว้คลุมดินก่อน ผักบุ้งนี้จัดการง่ายครับ ผมปลูกระยะเป็น 6x6 นะครับ สำหรับแปลงนี้ ครับนี่ ตอนนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ครับที่ให้ดูทีแรก ใหญ่เลย 4 เดือนนะครับ ไว้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว สำหรับคนที่ติดตามคลิปแรกของผม เดี๋ยวคลิปต่อไปเราพาไปดู มะพร้าวที่ได้ผลผลิตแล้วบ้างครับ คลิปนี้พามาดูนี่ก่อน อัปเดตให้ดูนะครับ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆระบบรดน้ำที่ผมบอกนะเป็นท่อ PE นะครับใช้หัวเป็นมินิสปริงเกอร์ แล้วก็เปิดแบ่งเป็น2โซนนะครับอันนี้ผมเปิด2โซนพร้อมกันน้ำก็จะเบานิดนึงครับ เพราะว่าไม่ต้องการให้รดให้มันแรงมากนะครับถ้าแรงมากมันก็จะไปได้พวกวัชพืชต้นยงต้นยางก็จะได้ด้วย อันนี้เราต้องการให้แค่ต้นมะพร้าวมะพร้าวเรายังเล็กอยู่ครับ แต่ถ้ามะพร้าวเราโตเมื่อไหร่ก็ค่อย เปิดเป็นระบบบอลวาล์วแยกนะเป็นโซน2โซนให้น้ำมันแรงขึ้นกว่านี้ สำหรับตอนนี้ก็เพียงพอแล้วครับ รดครั้งหนึ่งก็ประมาณ15 นาทีครับ ครับขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพามาดู อัปเดตเกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรนะครับ สาระดีๆเทคนิคต่างๆนะครับ ขอบคุณมากครับ